แทนคุณ แทนคุณ ตื่น
โอ้ยตีโง่แบบนั้นก็เจ็บเบิดปีแล้ววะ
แต่ไผมันจะไปเก่งขึ้นจากอายล่ะ
โอ้บอกดูด้วยมึง
ใส่แต่กำลังกันล่ะ
มานี่ อ่ะสอนให้มึงเบิ่ง
เอาเอาจากไหน
มันตียังไง
หนึ่งสองบ่
อ่ะ เออหนึ่งสองมา
ฮะ
เออตีเอ้ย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 เฮ้ยเฮ็ดดีๆได้ไหมน้องห่วย
เฮ้ยโอ้โตต่อยไม่แห้งไม่เอา
มาไหม ห่วยเอามาไหมมึงน่ะ
มา
เอ้ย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 
นี่ไง
เฮ้ยมึงนี่แม่ห่วยเฮ็ดเหลี่ยมเชื่อเลยนะ
มาฮุกฮุกดีกว่า มาฮุก
อ่าเนี่ยตั้งไว้ไว้เอาไว้
ข้าวมาส่งครับ
โอ้ย ไผวะ เดี๋ยวไอ้
อย่างนี้
เดี๋ยวผมไปเอาให้เองไอ้ไปต้องเสียแรงดอก เอาไป ไปดิ ไปดิเฮ้ยโอ้ย
มา
ฝากใจน้ำเดือไอ้
โอ้อีหยังวะ
จ่ายตังค์ด้วยครับ ทั้งหมด ร้อยยี่สิบบาทครับ
อีหยังวะเขาก็บ่ได้กินยังต้องมาจ่ายเงินให้อีกอยู่
มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเป็นละ ไปเฮ้ยไปไป
เออ
เฮ้ยน้องอย่าหลบดิ
เออโทษครับพี่
เฮ้ยเสียตังค์นะเว้ย โอ้ยสะใจเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออสิบห้านาทีครบแล้วครับพี่
โอ้ยกำลังได้ที่เลยว่ะ กำลังมันเลยไอ้น้องเป็นไง โอเค แม่เว้ยกำลังได้ที่เลย ไงเจ็บหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่
เออ ตังค์อยู่ไหนวะ เอาน้อง ผมไหมน้อง
ครบครับพี่ขอบคุณมากครับ
เออขอบใจมาก พี่โดนเมียหนักกว่านี้เยอะเลย ถ้าไม่ได้น้องนะไม่รู้จะระบายไหนเหมือนกัน เฮ้ยเบน ขอบใจมากขอบใจมาก
ครับผม
ไปไปแดกแล้วต่อ
ไว้ใช้บริการอีกนะครับ
เออ
เจ็บ อ๋อ
เฮ้ย ไม่ต้องตกใจ กูไม่ได้จะมาทำอะไรมึง กูก็แค่ แวะมาคุยกับมึงเฉยๆ นี่มึงเหลือเท่าไหร่นะ สามแสนป่ะ
เออ ใช่ครับพี่ว่าว ผมขอเวลาอีกนิดได้ไหมพี่มันยังไม่ครบกำหนดเลยไม่ใช่เหรอครับ
แต่เฮียเขาใจร้อนนะเด้ เขาเลยเสนอทางออกดีๆให้มึง เฮ้ย งานง่ายๆ ที่มึงคุ้นเคย ถ้ามึงยอมทำงานนี้เนี่ยนะ เฮียเขาจะลดหนี้มึงแสนหนึ่ง
ไม่เอาหรอกพี่ ผมไม่อยากยุ่งกับของแบบนี้แล้ว
อ๋อไอสัตว์ อยากจะเป็นคนดีขึ้นมาซะอย่างนั้น งานง่ายๆกับเงินหนึ่งแสนเนี่ย ได้เงินสบายๆหรือมึงจะต้องยอมโดนต่อยสักกี่ครั้งวะฮะถือใช้หนี้ครบอ่ะ กูว่า มึงต้องต่อยถึงชาติหน้าเลยมั้ง
ชัวร์
เอ้าเฮียสวัสดีครับ
เฮ้ยสัตว์จำไว้เด้
เออ
ไปไหน พี่จัดเอ๊ะ
เหนื่อย
ไอสัตว์เอ้ย เจ็บแม่ไอ้ เฮ้ยพอ ไอ้เหี้ยแม่งทนมือทนตีนดีชิบหายเลยว่ะ ดูเด้มีเหี้ยอะไรมั่ง โอ้โหขยันน่าดูเลยมึงเนี่ยฮะ โอ้ เฮ้ย ถือเป็นค่าเหนื่อยกูแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าวอย่า
ปล่อย
ขอร้องนะพี่
ไอ้สัตว์กูบอกให้มึงปล่อยไง ไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งเล้าหรือกูชิบหายเลยสัตว์ ปวดเยี่ยวพอดีเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นจับไว้เด้จับมือแม่งไว้
เฮ้ยมึงจะไปไหน
กูจะกระทืบมือให้แม่งพังเลยสัตว์ฮะเมื่อกี้มือไหน มือนี้ใช่ไหม มึงกล้ากูใช่ไหมยิ้มไอ้สัตว์
มีอาหารมาส่งครับ
อาหารเหี้ยอะไรมึงกูไม่ได้สั่ง
อยู่เฉยๆนะ
มึง
เฮ้ย
เฮ้ยไปเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
มึง โอเคเปล่า มึง ไป
ยิ้ม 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 เดี๋ยวตัวมึงไปถึงอย่างมาเนี่ยที่เหม็นขี้เหนียวเถอะ แล้วหนางไปเห็นอย่างมาเนี่ยกูว่ามันไปตีกับหมามาหน้าตีกับหมายังแพ้
ไอ้พูดได้จังไหนว่าไปตีกับหมามาไอ้คือตีกับหมาติ
โอ้ โอ้เจ็บปานนี้ยังกวนตีนกูเนี่ยโอ้เจ็บบาดสวะ
เอ้ยเอ้ยทะเลาะอะไรกัน ถ้ามึงอยากจะตีกันนะมึงไปตีมันเวทีนู่น เฮียเขาเลี้ยงมาไม่ได้ให้มันเป็นอันธพาลนะเว้ย ส่วนมึงอะก็เป็นพี่แล้วมึงจะไปทะเลาะอะไรกับน้องมันนักหนา ไปไปแยกย้ายไปซ้อมไป ยิ้มตามเจ๊มานี่ อ่ะเอาไปกินเดี๋ยวก็ตายห่าซะก่อน มีอะไรก็บอกเจได้นะเว้ย แล้วงี้เป็นไงบ้างอะซ้อมไปถึงไหนแล้วพร้อมยังวันคัดตัว
ซ้อมอะไรอะเจ้ตอนเจ้ไม่อยู่นะไม่มีใครสอนให้ผมสักคน
เอาก็เราเป็นตั้งแบบเนี้ยไม่ตั้งใจไง อันไหน ตั้งการ์ดให้ดูหน่อยดิ
ตั้งการ์ดนะ
อืม
สบายมาก
โอ้ยก็เรามันเป็นซะแบบเนี้ย
แหมหยอกเล่นนิดเดียวทำเป็นซีเรียสไปได้
เอ้อ
ของใครอะเจ้
ของพวกเนี้ยนะมันเป็นของนักมวยดาวรุ่งพุ่งแรงของเราเองแหละตอนนั้นอะนะค่ายเรานะไม่เป็นที่สองรองใครเลย
นี่ค่ายเรามีคนเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาไปอยู่ไหนแล้วอะเจ้
เลิกชกไปแล้ว
น่าเสียดาย
สมัยก่อนนะนะสมัยที่ของเรามันยังรุ่งโรจน์อะนะเจ๊เนี่ยนะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยสมัยก่อนนะเจ๊นี่ศอกโซ่เข่าโซ่อย่างเงี้ยใครไม่มีใครสู้ได้ เลยจริงๆเจ๊จะบอกให้เข้าใจไหมยิ้ม เอ้า โว้ยแล้วก็ปล่อยให้กูพูดคนเดียวอยู่นั่นแหละ
อาหารเหี้ยอะไรมึงไม่ได้สั่ง
อยู่เฉยๆนะ
โอเคเปล่า มึง
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มเหม่ออะไรเนี่ยไปคู่ต่อไปขึ้นได้แล้ว การดการดการด ตั้งการดด้วย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปเถอะพี่ดูแค่นี้ก็รู้ผลแล้วปะวะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเป็นยกสุดท้ายของไอ้ยิ้ม
ยิ้ม เดี๋ยวพี่ฝากเก็บของแล้วก็ล็อกประตูให้มันดีๆด้วยนะ แล้วหน้าเนี่ยแผลหายแล้วแล้วก็อย่าไปกวนใครเขาอีกนะรู้ไหม อ๋อแล้วก็เดี๋ยวรับของให้เจด้วยนะ คิงไป
อืม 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 แข็งด้วยวะ
ตั้งท่าให้มันมั่นคง แล้วมึงก็ค่อยชกดิ
เฮ้ยกูจำมึงได้คืนนั้น
เออ มึงไม่ต้องขอบคุณกูหรอก
ใครจะขอบคุณมึง มึงอ่ะมาทิ้งกูไว้ที่นี่กูโดนยุงกัดเต็มตัวเพราะมึงนั่นแหละ โอ้ย
ถ้ากูรู้ว่ามึงจะบ่นขนาดเนี้ยนะ กูน่าจะทิ้งมึงไว้ตรงนู้นเนาะ
กูเอาหยอกเล่นซื่อๆดอก
หยอก
ก็กูล้อเล่นนะ กูชื่อยิ้มนะ กูต้องขอบคุณมึงมาก ที่มาช่วยกูแล้วก็กูมาส่งไว้ที่นี่ แต่ความจริงมึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอก ก็แค่พวกนั้นสี่ห้าคนกูรับมือได้สบาย อ้าว ทำหน้าตาอย่างนี้มึงไม่เชื่อกูหรอ ฮะ ได้มึงลองกูเปล่าฮะมึงลองกูสักยกไหม มา อ้าว มึงโดนกูแน่ โอ๊ยเจ็บ มึงก็เก่งแต่วะ
อะไรนะ
มึงทำไมเก่งจังวะ โอ้ฝีมือมึงเนี่ยเก่งกว่าใครบางคนในค่ายอยู่นะเนี่ย
หมายถึง มึงอะนะ
เออ กูต้องขอบคุณมึงจริงๆนะที่มาช่วยกูนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้มึงกูคงเละคาตีนแน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง มึงอะ สอนกูต่อยแบบวันนั้นหน่อยดิ นะ
ไม่
เอ้าทำไมอะ โอ้ยสอนกูหน่อยดินะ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 
ไม่
โอ้สอนกูหน่อยดินะ นะ
แล้วกูจะได้อะไรอ่ะ
นี่กูให้มึงกินฟรีๆเลยถ้ามึงสอนกู นะ หยุด กูจะหักดาวมึง ถ้ามึงไม่สอนกูกูจะ report มึงด้วยกูจะบอกว่ามึงไม่ตามใจลูกค้า มึง กูจะเอาผีไปหลอกมึงกูจะบอกหมาไปกัดมึงด้วย
มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเหอะ ยังไงกูค่อยมากระทืบมึงทีหลังก็ได้
เอาเฮ้ยน้ำกูนี่ มึงมาส่งให้กูไม่ใช่หรือไงเอาไปได้ไงวะ โอ้ย สอนก็ไม่สอนเจ้าน้ำกูไปอีก พอแต่มันซื้ออย่างวะ ไม่ได้ถามอยู่ โอ้ย